วันนี้ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอพี่ ๆ ทุกคนอีกครั้งในอีเวนต์ใหญ่ครั้งนี้ เป็นการฉลองภารกิจพิชิตเส้นชัยนะคะ ซึ่งอีเวนต์เนี้ยเรารวมพี่ ๆ คนขับ GrabBike ตัวท็อปของกรุงเทพอยู่ตรงนี้ทั้งหมด อยากให้พี่ ๆ ที่มาร่วมอีเวนต์มาสนุกกับกิจกรรม รวมถึงแชร์ประสบการณ์ในการขับให้เพื่อน ๆ ด้วยนะคะ
ก็รู้สึกดีใจครับผม ก็ไม่คิดว่าจะได้ติด1ใน 300
ก็รู้สึกสนุกนะที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็มาเจอพบปะพี่น้องหลายๆคน ผู้ที่มาในวันนี้ก็ถือว่าตัวเต็งทั้งนั้นในวงการ
เป็นนักขับไฟแรงแนะนำเรื่องของทริคการขับให้ได้การแบบว่าวิ่งรอบสูงสุด
เราต้องมีเป้าหมายก่อนครับ เพราะว่าถ้าใจเราสู้เรากายเรากำลังกายมันจะมาเองครับ
เทคนิคอะครับผมไปได้เรื่อยๆไปทุกตัวไม่เลือกงาน เปิดบริการเซเวอร์กับวินครับ2ตัว งานก็มีทั้งใกล้ทั้งไกลแหละครับผมแต่มีได้เรื่อยๆครับผมลูกค้าใช้เยอะแล้วก็ค่าคอม0%
ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งอยู่ในเมืองพวกสีลมบรรทัดทองสามย่าน เปิด Grab Win ด้วยแล้วก็ Grab Saver นะครับสองอย่างเลย มาขับกันเยอะๆนะครับผม Grab Saver รับงานใกล้จบงานไว